สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ตะกร้าขนมจีนมานะคะ เป็นทรงนี้ค่ะจะแปลกๆซะหน่อยนะ แบบว่ามันจะสั้นๆแบบนี้นะคะ พอเวลาใส่ขนมจีนมันก็จะพูนๆมันก็เป็นทรงใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะทิ้งไปเสียดายนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาตะกร้าขนมจีนแบบนี้แหละมาปลูกต้นไม้กันค่ะ ปลูกเป็นพลูด่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ ตะกร้าขนมจีนเลยนะคะ อย่างหนึ่งแล้วก็พลูด่างค่ะ ไปตัดมาหนึ่งกิ่งนะคะ ไม่ต้องยาวมากค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กระถางใบจิ๋วเจาะรูด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝาขวดค่ะ ขนาดเท่าก้นของกระถางนะคะ แล้วก็เราใช้แมทที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ สองอัน สำหรับกระถางนะคะ ที่เราใช้ฝาเนี่ย เพราะว่ากระถางที่เราได้มาเนี่ยรูเยอะค่ะ เราก็เลยใช้ฝาที่ไม่มีรูเนี่ยใส่ลงไปใต้ก้นกระถางนะคะ คือมันจะแบบว่าพอดีกับกระถางเลย เพื่อที่เวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำจะได้ขังอยู่ในกระถางได้นานค่ะ ขุยมะพร้าวจะได้ดูดน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะปลูกเป็นพลูด่างค่ะ พลูด่างชอบน้ำนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราจะตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นลวดนะคะ ที่สายแมสแบบนี้ค่ะ เอามาเลยนะคะ ประมาณที่ใช้ก็คือสองอันค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาเริ่มจัดกันเลยนะคะ อันแรกเราก็คือเราจะวางกระถางไว้ทรงเอียงๆแบบนี้นะ หรือว่าอาจจะแบบตรงกลางก็ได้ อันนี้เราก็จะใช้สายแมสนะคะ ร้อยกระถางให้ติดกับตะกร้าขนมจีนที่เราเตรียมไว้ แต่รู้สึกว่าเราทำรูเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ work นะ ต้องเจาะเพิ่มอีกรูค่ะ อันนี้คือคิดไปทำไปก็อาจจะมีไม่พร้อมนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเสร็จสองรูแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ง่ายเลย เอาสายแมสนะคะ คล้องสองรูแล้วก็ไปเสียบที่รูของตะกร้าขนมจีนด้านหลังค่ะ ทีนี้เราก็สามารถล็อกกระถางกับตะกร้าขนมจีนเรียบร้อยนะคะ พอล็อกเสร็จเรียบร้อยก็หมุนนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ผูกแบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราจะเอาฝาขวดน้ำค่ะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเอาขุยมะพร้าวแช่น้ำค่ะ อัดลงไปเลยให้เต็ม เสร็จแล้วจะเอาพลูด่างที่เตรียมไว้ค่ะ ตัดใบส่วนล่างออกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาใบส่วนล่างตรงนี้เนี่ย จิ้มลงไปในขุยมะพร้าวที่เราใส่กระถางไว้ค่ะ พอปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้กลางกระถาง อัดให้แน่นนะคะ เพื่อที่ว่า รากของพลูด่างเนี่ยจะได้ออกมาเร็วๆ แล้วก็ไม่หลุดร่วงด้วยค่ะ ก็อัดลงไปเลย พอเรากดแน่นเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จัดกิ่งของพลูด่างนะคะ โดยที่เราใช้ลวดนะคะที่แมทนะคะ เอามา ทำการผูกค่ะ มันจะแบบว่านิ่มดีนะคะ ผูกได้ค่ะ แล้วก็ทนนานด้วยนะ มันเป็นลวดเส้นเล็กๆ เราไม่ต้องไปหาซื้อค่ะ อันนี้เวลาเราอยากให้เขาเอียงไปทางไหนนะ เราก็มัดมัดไปทางนั้นเลยค่ะ นี่เรียบร้อย อันนี้ก็ให้เอียงไปข้างหนึ่งของกระถางแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะทำที่แขวนค่ะ ก็คือจะทำที่แขวนตรงกลางก็ได้ หรือว่าริมๆก็ได้ค่ะ ถ้าเรามี ตะปูที่สามารถแขวนได้อยู่แล้ว เราก็เอาไปแขวนได้เลยนะ เพราะมันมีรู แต่อันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีตะปูรูอะไรเลยนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ คลิปหนีบกระดาษนั้นสามารถช่วยได้ค่ะ เอามาจิ้มนะคะ ตรงข้างหรือว่าตรงกลางก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไปหาที่แขวนก็ได้แล้วค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยเราก็หาที่แขวนแล้วก็รดน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ และนี่ตะกร้าขนมจีนนะคะ ที่เรามีเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ดูดีค่ะ ถ้าเป็นแบบว่าฝาผนังนะ เอาจิ้มกับตะปูไปได้เลยนะคะ อันนี้เราแบบว่าบ้านเราไม่มีแล้วแหละ ไอ้ที่เป็นแบบฝาผนังอ่ะ ก็ใช้แบบนี้ไปเลย อันนี้ก็มาแขวนอยู่ที่ข้างนอกนะคะ ตรงที่แบบว่าเราปลูกต้นไม้ไว้ เพราะว่าในบ้านก็ไม่มีที่จะแขวนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียค่ะในการใช้ของเหลือใช้ในบ้านให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ดูดีแปลกๆด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองดัดแปลงทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ